สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูบอสอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องพุทธสาวกนะครับหรือประวัติของพระอุรุเวกัสสปะนะครับเราจะมารู้กันว่าพระอุรุเวกัสสปะเนี่ยมีคุณธรรมในเรื่องใดบ้างแล้วก็สามารถสอนใจอะไรให้นักเรียนได้บ้างถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับประวัติพระอุรุเวกัสสปะเถระนะครับพระอุรุเวกัสสปะเถระท่านมีชื่อตามโค้ดว่ากัสสปะต่อมาบวชเป็นฤาษีตั้งอาสมอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมจึงได้นามว่าอุรุเวกัสสปะตามชื่อสถานที่นั่นเองครับ ส่วนบิดาและมารดาเป็นคนวรรณพราหมณ์นะครับไม่ปรากฏชื่อในตำนานมีน้องชายสองคนชื่อว่ากัสสปะเหมือนกันครับแต่ได้นำสถานที่พำนักอาศัยหรือสถานที่อยู่เนี่ยเอามารวมไว้ข้างหน้านะครับเช่นน้องชายคนกลางก็จะชื่อนทีกัสสปะครับและน้องชายคนเล็กก็จะชื่อขยากัสสปะเกิดที่กรุงพาราณสีนะครับแล้วก็การศึกษาก็เรียนจบไตรเพทนั่นเองครับ พระอุรุเวกัสสปะได้รับคำยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีบริวารมากเมื่อพระอุรุเวกัสสปะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้ช่วยกิจการพระพุทธศาสนาและช่วยแบ่งเบาภาระของพระศาสดาหรือของพระพุทธเจ้านั่นเองครับได้เป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ใหม่ๆเนี่ยได้ติดตามเสด็จ พระพุทธเจ้าเนี่ยไปยังเมืองต่างๆเพื่อที่จะไปเผยแผ่หลักธรรมคำสอนนั่นเองครับซึ่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับจะเลือกเผยแผ่ที่แคว้นมคธก่อนครับเพราะแคว้นมคธเป็นแคว้นที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียในขณะนั้นและค่อยไปเผยแผ่ตามเมืองเล็กๆต่างๆครับโดยแคว้นที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียในขณะนั้นมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองครับและเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังแคว้นมคธนะครับพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ทรงรับทราบจึงพร้อมด้วยพราหมณ์ทั้งหลายและคฤหบดีชาวเมืองมคธเนี่ย เยอะเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าเฝ้าแล้วก็กราบถวายพระบรมศาสดาหรือกราบไหว้พระพุทธเจ้านะครับและส่วนบริวารเนี่ยมีหลากหลายนะครับที่ หรือพูดง่ายๆก็คือมีหลากหลายอาการหรือมีหลากหลายอารมณ์ที่ได้แสดงกิจปฏิกิริยาต่อพระพุทธเจ้าบางพวกก็ถวายบังคมบางพวกก็กราบทูลสนทนาบางพวกก็ประกาศชื่อและตระกูลของตนเองแล้วก็บางพวกก็นั่งเฉยๆนะครับที่เป็นเช่นนี้นะครับก็เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าระหว่างพระบรมศาสดากับพระอุรุเวกัสสปะเนี่ยใครเป็นอาจารย์กันแน่ครับอ่าเพราะว่าพระอุรุเวกัสสปะเนี่ยก็เป็นเจ้าของสำนักใหญ่ใช่ไหมครับ มีคนเคารพนับถือมากมายนะครับและได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งพระพุทธองค์เนี่ยทรงทราบว่าจิตความคิดของคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นอย่างดีเพื่อปลดเปลื้องความสงสัยของคนเหล่านั้นจึงตรัสถามพระอุรุเวกัสสปะว่ากัสสปะเธออยู่ในอุรุเวลาเสนานิคมนี้มานานแล้วเท่าไหร่เป็นอาจารย์สั่งสอนชฎิลในบำเพ็ญพรตจนสู้ผอมเธอเห็นโทษอะไรหรือ จึงเลิกละการบูชานั้นเสีย พระอุรุเวกัสสปะเมื่อได้ฟังคำพระพุทธเจ้าตรัสแล้ว ก็ทราบถึงพุทธประสงค์ดี ก็คือพูดง่ายๆก็คือพระอุรุเวกัสสปะเนี่ยทราบถึงจุดประสงค์ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงถามนะครับ จึงน้อมนมัสการทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า การบูชาทั้งหลายล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อให้ได้จึงกามคุณ มีรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของร้อน บัดนี้ข้าพระองค์ได้รู้ชัดแล้วว่า ความรักใคร่พอใจในกามคุณเหล่านั้นเป็นมลทิน ทำใจให้เศร้าหมองก่อให้เกิดกิเลส และความทุกข์ จึงละทิ้งการบูชาไฟนั้นเสีย บัดนี้ข้าพระองค์ได้เห็นถึงธรรมอันสงบระงับแล้ว พระเจ้าข้า ครั้นแล้วพระเถระซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า และประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า เป็นสาวกของพระพุทธองค์ จากกิริยาและอาการถ้อยคำของพระเถระนั้น ทำให้บริวารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมดทั้งมวลได้หายสงสัย และคนเหล่านั้นได้น้อมจิตฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าในลำดับต่อไป ส่วนคุณธรรมนะครับที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างของพระอุรุเวกัสสปะนะครับก็คือหนึ่งนะครับเป็นบุตรที่ดีของบิดามารดาครับสองเป็นผู้ที่มีสัจจะครับสามเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีครับสี่เป็นผู้ที่มีชีวิตเรียบง่ายห้าเป็นตัวอย่างในทางที่ดีงามครับเอาละครับเด็กๆเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ เด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดลงในใบงานที่คุณครูแจกให้ได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมนำคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างของพระอุรุเวกัสสปะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาสิ่งที่ได้เรียนมาในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye, see you later.